แล้วนะครับยกนี้ยก3ครับศักดิ์นรินทร์จากอุบลกางเกงสีแดงครับเพชรธันวาจากพังงาครับทั้งคู่นี้ถือว่าเป็นนักเลงเข่าที่ไม่ค่อยจะถอยใครเหมือนกันครับวันนี้เป็นฝ่ายกางเกงสีแดงครับศักดิ์นรินทร์เดินเดินชวนทะเลาะมีหมัดจิ้มลำตัวด้วยนะครับเพชรธันวายังนิ่งโอ้โหเตะน้ำบานน้ำบานเลยครับพี่เต็มอุ้ย
อุ้ย
มาแต่ละทีหนักๆแล้วครับ
เอา นี่แหละครับยกระดับความเดือดครับเพิ่มความมันเข้ามาในยกนี้ยกที่3โอ้ยไม่ต้องระวังศอกนะครับก้มต่อยท้องเพลินๆนี่ศักดิ์นรินทร์ทางด้านเพชรธันวานี่มีศอกคอยบวกครับดูในครับ ความแข็งแกร่งอยู่ตรงไหนครับเพชรธันวาศักดิ์นรินทร์ขวางหน้าเพชรธันวาครับคล้องได้ แม่คนหนึ่งคล้องคนหนึ่งขวางตีกันยังไงครับแม่ข้างบนนี่ไม่สนแล้วครับข้างล่างเสียบกันไม่หยุดอ้าวเพชรธันวาล็อกได้พยายามจะลากครับลากได้ไหมศักดิ์นรินทร์ตั้งไว้กรรมการต้องแยกครับมาเริ่มกันใหม่ที่กลางเวที
นี่แหละครับความมันครับที่ทุกท่านพิสูจน์ได้ครับเจอกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีครับศึกเพชรยินดีโดยหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชตั้งไว้ตั้งไว้เพชรธันวาแทงคืนไปเลยครับแม่เหลี่ยมจับเหลี่ยมจับนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพชรธันวาขึ้นคอจับสวยแต่ว่าเจอลูกขวางครับศักดิ์นรินทร์ขวางตีแม่ตั้งไว้แม่มันใกล้เชือกครับกรรมการออกแรงอีกครั้งหนึ่งครับศักดิ์นรินทร์สจโต้งประจีนกับเพชรธันวา fighter มวยไทยต่อย106ครับแม่แต่ว่าอาวุธนี่ต้องบอกว่าเกินน้ำหนักเลยครับวงใน เน้นหนักใครตีใครใครเสียบใครใครเก่งกว่าเป็นผู้ชนะครับตอนนี้ยังดวลเข่ากันเป็นหลักเลยครับ
โอ้โหอาวุธอื่นนี่ทิ้งไว้ที่มุมก่อนครับ นาทีนี้ครับต้องของแหลมแหลมแล้วครับแหลมแหลมคมคมแข้งขวาโอ้ยแม่ยกสูงไปหน่อยครับเท้าหลักลอยครับทำให้เสียหลักล้มลงไปดอกนี้ไม่เจ็บครับแต่ว่ามีเขินนิดๆแหละครับทางด้านของเพชรธันวาไม่สนครับแก้เขินด้วยการเดินหาเรื่องต่อครับแข้งขวามา เอาแล้วครับเพชรธันวา ขยับขวาได้ศักดิ์นรินทร์ขวาคืนแต่ว่าหลุดครับโดนขวาโต้คืนมาครับกินฟรีไปนี่แหละครับมวยมันใกล้เคียงกันครับทุกจังหวะต้องเน้นศักดิ์นรินทร์จะคว้าคอครับพอคว้าได้นี่ขวางไว้ขวางแล้วเสียบซ้ายเพชรธันวาไม่สนครับล็อกไว้แล้วก็นี่ครับคนหนึ่งขวางคนหนึ่งล็อกทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแยกครับ
ใครทำได้ชัดเจนนี่มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยครับ
เอาละครับนาทีสำคัญครับกดดันแล้วครับ จะเป็นยอดมวยได้ต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ครับ ปะทะแรงกดดันแบบนี้จะทำอย่างไรเอาละครับศักดิ์นรินทร์ขวางหน้าได้แล้วก็แทงซ้ายครับแปะคาไว้ให้กรรมการเห็นครับว่าผมทำได้ ยังไงครับเพชรธันวาแม่หันมองทีมงานครับจะเอายังไงดีจะเดินก็ไม่กล้าจะถอยก็ยังไงดีเอาค่อยๆสืบเข้าไปครับ ศักดิ์นรินทร์นี่มั่นใจครับจังหวะ2เอาดูครับเดินแทงซ้ายเพชรธันวาแข้งขวาคืนเอาครับศักดิ์นรินทร์ขยับเดินบ้างแล้วครับดูครับแม่เดินด้วยสีหน้าอันดุเดือดครับ
โอ้โหคู่นี้คุณภาพเลยครับเอ้าโดนหมัดมาตามด้วยแข้งขวาครับพยักคิ้วครับเก็บอาการจังหวะนี้ไล่ต้อนไปที่มุมมีหมัดด้วยนะครับศักดิ์นรินทร์โอ้โหมาทุกอย่างเลยครับ
มาฝ่ายน้ำเงินเพชรธันวาครับมาแรงขึ้นมาแล้วครับยกสุดท้ายยก5
เปิดเกมเดินแหมมีหมัดด้วยนะครับ ต่อยหมัดถือว่าใช้ได้เลยนะครับเมื่อสักครู่โดนหน้าสะบัดไปเหมือนกันแต่ว่ายกสุดท้ายต้องขยันหน่อยนะครับอยากจะทำอะไรอยากจะใส่อะไรอยากจะจัดแบบไหนนี่จัดเลยครับ
แหมน่าเสียดายครับปลายยกที่แล้วเพชรธันวาครับมีอาการแผ่วไปเล็กน้อยครับทำให้ยกสุดท้ายนี่ความกดดันนี่อยู่ที่เขาทั้งหมดแล้วครับ3 นาทีตรงนี้ครับออกมานี่พยายามเร่งเกมครับเดินต่อยหมัดเอาละครับจับใน ศักดิ์นรินทร์นี่มั่นใจแล้วครับในผลงานของตัวเองครับจังหวะประชิดตัวนี่ล็อกไว้เลยครับล็อกแล้วกอดแน่นๆดันเข้าเชือกรอกรรมการมาแยกครับเอาละครับแข้งขวาของเพชรธันวาพยายามจะเร่งครับต้องดูครับยกนี้ต้องทำให้เห็นให้ชัดแล้วครับเสียงเชียร์เสียงเฮเริ่มมาครับ
โอ้โหนี่ครับ มาดูแล้วมาเปิดชายโครงให้เตะเลยครับฝ่ายแดงมั่นใจมั่นใจมาแต่ว่า ไม่ รับเยอะเหมือนกันนะครับฝ่ายแดงศักดิ์นรินทร์
ทันไม่ทันครับเพชรธันวาครับเริ่มจะขยันออกมากขึ้นนะครับถ้านานๆแม่โอ้โหเนี่ยครับเจอเขี่ยล่าง
โอ้โหวันนี้เปิดหัวก็สนุกดูเดือดเร้าใจแล้วครับหันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับศักดิ์นรินทร์สจ.โต้งปราจีนครับเอาชนะคะแนนเพชรธันวา fighter มวยไทยแบบสนุกเลยทีเดียว
ยกที่3ครับเพชรท่าเรือจากระนองครับบัลลังก์เงินจากสุรินทร์ครับ117 ปอนด์เท่ากันนะครับ คู่นี้นี่ใครหลุดนิดเดียวมีบทลงโทษแน่นอนโอ้แม่ซ้ายคืนไปเลยเตะขวามาซ้ายคืนไปเลยครับ
วัดกันครับแข้งหน้ากับแข้งหลังครับแข้งหน้าของบัลลังก์เงินแข้งหลังของเพชรท่าเรือครับซ้ายกับขวาเอา เพชรท่าเรือค่อยๆเบียดเข้าไปแล้วครับเน้นแข้งซ้ายแต่ว่าบัลลังก์เงินครับแข้งขวามาก่อนครับไม่รอรี แต่ว่าเพชรท่าเรือก็มีคืนตลอดครับไม่ยอมโดนเตะฟรีๆแล้วครับเอาละครับเกมยกนี้เริ่มเข้มข้นครับกรรมการจิรศิลป์นี่เห็นเลยครับปากนี่พยายามเร่งเกมเอาเกี่ยวได้แล้วต่อยมาครับบัลลังก์เงินแม่ตามด้วยแข้งซ้ายไปอีกที
โอ้โหนี่ครับมหาทรงมวยสไตล์มวยนี่ใกล้เคียงกันเลยครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ในเสียบเข้าไปเพชรท่าเรือ บัลลังก์เงินใน มหา ตีคืนเหมือนกัน กรรมการแยกก่อนแยกก่อนครับ
เพชรท่าเรือนี่พยายามจะชวนทะเลาะเลยนะครับไม่ต้องไปสืบไม่เสียเวลาครับเดิน เดินเดินขยับหลอกล่ออยู่ยังไม่ออกแข้งขวาออกได้ด้วยยัดเข่าเข้าไปครับวงในมีศอกด้วย ถือว่าเป็นงานหนักของทั้งคู่เลยครับ
ว่าทำไปทำมานี่ทางด้านของบัลลังก์เงินนี่พอเริ่มจับทางได้นี่เหมือนจะคุมเกมได้ครับแต่ว่าทางด้านของเพชรท่าเรือดูครับมีความสดแล้วครับไม่กลัวครับบดเข้าไป
นี่ครับมาตอนนี้เล็งเกมขึ้นมาฝ่ายน้ำเงิน ตอนนี้ ดูครับ เดี๋ยวต้องดูครับมาจังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้ายมาจับขึ้นคอได้สวยครับไฟแดง
ตอนนี้เปลี่ยนอาชีพครับจากวงนอกมาดวลเข่าไหนโอ้ยแม่แทงคืนเจ็บเหมือนแทงคืนเจ็บเหมือนกันนะครับ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแม่จังหวะที่บัลลังก์เงินแทงคืนไปนี่เสียงเจียวจ้าวเลยครับบนล็อก
แม่แกไม่รีบไม่ร้อนครับแกค่อยๆตอดค่อยๆตุนครับทางด้านของบัลลังก์เงินครับออกเน้นๆแหละครับวงในครับไม่หนีครับว่าอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้ครับโดนเกี่ยวล้มลงไปครับ กำลังจะได้เชียร์กำลังจะได้เฮครับอัดฉีด 100,000 บาทได้ไม่ได้ครับลุ้นเอาใจช่วยเดินเสียบไปเรื่อยครับทางด้านของเพชรท่าเรือก็ตั้งรับแล้วก็มีเข่านี่แหละครับ ไล่แขนแทงโต้แต่ว่าบัลลังก์เงินนี่มาแรงเหลือเกิน
นี่ครับมายก4ครับโอ้โหยิงหมัดเข้าไปก่อนบัลลังก์เงิน แต่ว่านี่ครับเพชรท่าเรือไป โอ้โห น่ะลูกนี้สวยครับ
ยกนี้นี่ถือว่าเป็นเกมที่เหลือเชื่อนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ถนัดเกมวงนอกแต่ว่ายกนี้มาดวลในมาดูจังหวะจับตี ไล่แขนตีคืนเลยครับว่าไม่มีใครยอมใครนอกก็สู้ในก็มีครับ
โอ้โหตีกันได้ทุกจังหวะครับจังหวะโดนเกี่ยวแขนโดนล็อกแขนจังหวะข้างบนไม่ถนัดแต่ว่าข้างล่างนี่ซอยกันไม่หยุดครับดูครับอ้าวเสียบซ้ายเข้าไปเพชรท่าเรือ ดูครับยัดซ้ายไปบัลลังก์เงินก็ขวาคืนครับนี่ครับแล้วก็ทุ้งเข้าไปครับให้กรรมการเห็นหน่อยเพื่อคะแนนจะมาแล้วครับบัลลังก์เงินไม่สนครับเดินเสียบเข้าไป เพชรท่าเรือก็ปักหลักครับสู้แต่ว่ายัดแต่ละดอกของทางด้านบัลลังก์เงินนี่ดูสวยงามนะครับเอาละครับแรงขึ้นมาครับในช่วงปลายยก
นี่ครับมามวยเก่งๆเขาชกกันแบบนี้ครับโอ้โห
มาลุ้นกันครับทำได้ไม่ได้ครับอย่างที่ออสบอกครับบัลลังก์เงินบอกว่าภาคนี้นี่ขอชกเพชรยินดีอย่างเดียวชั่วโมงนี้ใครๆก็อยากชกศึกเพชรยินดีครับเพราะว่าชกดีนี่รางวัลเพียบครับพร้อมกับแสดงความยินดีกับทางด้านของฟลุกน้อยฟลุกก็มีเกี้ยวด้วยครับล่าสุดการจัดอันดับประชุมของเวทีราชดำเนินครับฟลุกน้อยได้รางวัลคู่มวยดุเดือดครับที่เอาชนะน็อกคิมรวยแล้วก็ได้รางวัลนักมวยยอดเยี่ยมประจำเดือนของเวทีราชดำเนินด้วยครับ
โอ้โห จะต้องดูครับมาใน ช่วงเดือนนี้ครับ เดือน พฤษภาคมผ่านไปแล้วนะครับยินดีกับฟุกน้อยเดี๋ยวต้องดูครับโชว์ผลงานดีๆนี่มาเดือนมิถุนายนนี่ใครครับ จะคว้าตำแหน่งทั้งคู่มวยดุเดือดทั้งนักชกยอดเยี่ยมประจำเดือนครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำเงินเล็งเกมแล้วครับบัลลังก์เงิน มาอัดฉีดนี่โอ้โหหลายแสนตอนนี้ แต่ว่าโอ้โหล็อกอยู่เลยครับเพชรท่าเรือ เล้าใจแล้วครับกรรมการหันไปชูมือให้ไฟแดงครับเพชรท่าเรือชออัจฉริยะครับวันนี้เอาชนะคะแนนบัลลังก์เงินปอพิรพัฒน์ไปแบบสนุกเลยทีเดียว
จะเดินเข้าหาซ้ายครับมายังติดบังอยู่นะครับ คู่นี้นี่ถือว่าแหมเป็นมวยที่ป้องกันตัวเก่งเก็บอาวุธเก่งด้วยกันเลยครับพี่ติ๊บ
เป็นคู่มวยที่ต้องบอกว่าต้องลุ้นกันทุกเสี้ยววินาทีแล้วครับ เพราะว่าอาวุธแต่ละดอกนี่มีความสำคัญครับสามารถชี้วัดผลแพ้ชนะได้เลยครับมาซ้ายของยอดกล้าไปครับ ไอ้เทวดายังนิ่งครับอ้าวยอดกล้าเตะซ้ายติดบังครับดูในครับ ดันเข้าเชือกครับยอดกล้าแอดเทวดาพยายามจะไล่แขนตั้งไว้ครับกรรมการชัยยุทธบอกว่ามานี่เลยมานี่เลยถ้าอยากมีเรื่องกันต้องยืนกลางเวทีครับบอกริมเวทีมันมีเรื่องกันไม่ได้ครับ
เดี๋ยวดูครับมาซ้ายอุทัยครับมุมแดงน้ำเงินซ้ายศรีสะเกษ ยิงหมัดยังไม่โดน ซ้ายมาคืนด้วยขวาครับแอดเทวดา
เป็นมวยที่ออกอาวุธกันคล่องแล้วก็เร็วจริงๆครับนักมวยรุ่นใหม่ๆนี่ดูไว้เป็นแบบอย่างเลยอุ้ยศอกใกล้ๆว่าวันนี้เรายังไม่เห็นเลือดนะครับไม่แน่ครับคู่นี้อาจจะได้เห็นครับ
โอ้ย
โอ้ยบนเวทีครับคู่รองความดุเดือดนี่ ตอนนี้ดีกรีความแรงนี่เกือบจะ5ดาวแล้วน็อต
มองไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับต้องบอกว่ายกที่3ยกที่แล้วนี่แม่ต้นยกกลางยกปลายยกนี่โอ้โหคนละเรื่องเลยครับมาตามกันต่อครับยกนี้ยก4ยอดกล้ากับแอดเทวดาซ้ายครับยัดเข่าคืนไปครับ
เอาครับเกมเดือดขึ้นต่อเนื่องครับ ยกสำคัญยอดกล้ายังคงเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ แต่ว่ายกนี้ทางด้านของแอดเทวดาไม่หนีไม่ถอยแล้วครับปักหลักแลกด้วยเลยครับ จะนอกจะในจะอะไรก็ว่ามาครับทีมเข้าไปแอดเทวดาเดินเสียบเข่าครับยอดกล้านี่ครับเดินไม่หยุดแอดเทวดาบิดเหลี่ยมดอกนี้ครับแม่สวยงามเอาละครับ แม่เสียงนี่วุ่นวายไปหมดแล้วครับที่เวทีราชดำเนิน
มาตอนนี้น้ำเงินออกมายืนเป็นมวยขวาอีกครั้งนึงครับแอดเทวดายอดกล้านัวเนียวงในขวางไว้แทงคาไว้คาไว้คาไว้อาจารย์ชยุทธแยกก่อน
เชื่อว่าคู่นี้นี่จะเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่แฟนมวยนี่เสียงแตกครับ ยกนี้ยก4แล้วครับจังหวะไล่แขนจับไม่ให้ขึ้นคอแอดเทวดาบอกไม่ให้ขึ้นคอครับตีได้ไหมยังตีได้นะครับกรรมการจะปล่อยให้ตีแต่ว่าแม่จังหวะนี้เหลี่ยมนี้มันใกล้เชือกครับ
สี่ยกที่ผ่านมานี่ตั้งรับครับยกนี้ยกสุดท้ายออกมาเดินครับแต่ว่า ไม่ได้เดินแบบเต็มเครื่องเต็มกำลังครับเพราะเขาเองก็มั่นใจในผลงานตัวเองอยู่ไม่น้อยครับขณะที่ยอดกล้าเองมั่นใจแล้วครับตั้งรับจับทางครับ รอจังหวะ2เก็บการบังโต้
อย่าเพิ่งละสายตาไปไหนนะครับเห็นกันเป็นประจำครับกับศึกเพชรยินดีแล้วก็มวยมันวันศุกร์4ยกดูได้เปรียบครับแต่ว่ายกสุดท้ายสถานการณ์มันพลิกผันครับต้องมาดูคู่นี้ครับ อย่างคู่ขี้สูสีอยู่นะครับ นี่ครับอยากจะฉายอยากจะโชว์ให้กรรมการด้านล่างทั้ง3ท่านเห็นแล้วครับ
วงการมวยเลยบอกว่าระฆังยกสุดท้ายไม่ดังนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับยังไม่ได้รับการชูมือนี่เป็นไปได้หมดนะครับ แข้งขวาไปครับพยายามจะสอดแขน วงในขวางอีกคนล็อกแม่แต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับกรรมการชัยยุทธแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้
พยายามเดินต่อครับทางด้านของแอดเทวดาครับ ขยับเข้าไปสืบเข้าไปครับยอดกล้านี่มั่นใจแล้วครับดูครับ ปิดเกมรุกของตัวเองไปแล้วครับตอนนี้เน้นตั้งรับอย่างเดียวครับ แอดเทวดาเองก็เปิดเกมรุกแต่ว่าเปิดไม่เต็มที่ครับ ยังกำกึ่งอยู่ครับเพราะว่าตัวเขาเองก็กลัวจะพลาดเหมือนกันครับที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันอ้าวเนี่ยครับจังหวะนี้ชิงจังหวะกันทำได้ดีทั้งคู่ครับ
การชัยยุทธมารับใบให้คะแนนใบสุดท้ายหันไปทางด้านมุมแดงครับ ยอดกล้าพอวิเศษยิมครับวันนี้ล้างแค้นเอาชนะคะแนนแอดเทวดาต่อสุรัตน์ไปครับ ครับคู่นี้ได้ลุ้นเลยครับใครน็อกใครคุณน็อต
โอ้โหยืนกันใกล้ๆเอาละครับจังหวะแลกหมัดแลกแข้งน้ำบานพยายามจะดันแต่ไม่ล้มนะครับโอ้โหยืนออกอาวุธกันน่ากลัวครับถีบไปก่อนขยับหมัดซ้าย คู่นี้ไม่ถอยแล้วครับพี่ติ๊บ
ของดีมาแล้วครับของดีจากศึกเพชรยินดีครับนี่แหละครับมีให้ดูกันทุกสัปดาห์แข้งซ้ายไปชัดชัยไคโตะจะเกี่ยวให้ลงครับแต่ว่าเอาไม่ลงเอาละครับชัดชัยเดินบ้างครับวางแข้งซ้ายทีมสกัดเอาไว้ครับไคโตะไม่สนครับก็ทิ้งเดินเหมือนกันแข้งขวามาชัดชัยครับสลับไปแข้งขวามีหมัดขวาเติมให้แข้งซ้ายตามมาทีโอ้โหออกกันไม่หยุดออกต่อเนื่องครับสำหรับคู่เอกของรายการ
โอ้โหแล้วนี่ครับมาออกกันหนักแรงด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาออกกันปอบแปะปอบแปะดูครับมาแต่ละแข้งแต่ละหมัดนี่หวังผลด้วยกันทั้งคู่เลยครับอาจจะต้องดูครับคู่นี้ ซ้ายครับซ้ายนี่จากอุบลครับ ขวาหนักแรงจากญี่ปุ่นแต่ต้องดูครับใครถึงก่อนใครถึงก่อนซ้ายสวยครับโอ้โหเบิ้ลสองแข้งไคโตะ
ยืนซัดกันใกล้ๆครับศอกครับ คู่นี้นี่ถูกที่ถูกเวลานะครับยังไม่เคยเจอที่ไหนครับ วันนี้หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชโปรโมเตอร์ไฟแรงของเรานี่จัดให้ได้ดูกันเลยครับหมัดแยบพยายามโอ
โอ้ย
้ยแม่ซ้ายขวางไว้ตีแม่ศอกน่ากลัวเลยครับชัดชัย
โอ้โหได้ลุ้นเลยครับมาดูครับทางด้านของไคโตะ หมัดจะมาเมื่อไหร่ครับลูกเก่งของเขาครับ เป็นมวยญี่ปุ่นที่ถนัดเข้าเอ้าศอกขวามาครับไคโตะเอ้าชัดชัยโดนเหมือนกันมีเมามีเอียงต้องก่อนครับเอ้าดูครับมา วุ่นแล้วครับแบบนี้ครับเดือดแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ มาโดนแล้วก็เอียงไปเอียงมาด้วยกันทั้งคู่
ยังสนุกตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะครับโอ้โหคู่นี้นี่ออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกครับไคโตะยังเดินซ้ายครับโดนไปก่อนนะครับวงในของได้มาจับได้ไหมครับจับอาจจะยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับมันใกล้เชือกด้วยครับกรรมการแยกมาสู้กันกลางเวทีดีกว่าครับ
แข้งซ้ายแม่จังหวะมันไม่ได้ครับก็เลยต้องพักโอ้ยศอกขวาแม่ชัดชัยนี่มีศอกตลอดครับแต่ว่าไคโตะยังเหนียวอยู่ครับเปิดเกมเดินเข้าไปฝ่าดงแข้งซ้ายของชัดชัยได้ไหมจับไหนได้แล้วครับแม่จังหวะนี้ชัดชัยไม่แต่งตัวเลยครับชิงจังหวะครับบินตีวางเข่าซ้ายแปะเข้าไปครับโชว์กรรมการหน่อยไคโตะเดินต่อครับแต่ว่าชัดชัยนี่มีแข้งซ้ายไม่หยุดโอ้โหศอกซ้ายน่ากลัวมากครับเอ้าดูใน
โอ้โหนี่ครับมานายมีด้วยกันทั้งคู่ นี่ครับ โชว์ฟอร์มสวยๆโชว์ฟอร์มดีๆนี่122 ปอนด์ครับเข็มขัดรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท วันนี้ใครโชว์สวยใครโชว์ดีนี่มีโอกาสได้ลุ้นในการขึ้นชิงนะครับแชมป์122 ปอนด์ True4U
เชื่อว่าตอนนี้แชมเปี้ยนก็ดูอยู่ด้วยครับดีเซลเล็กบิวเจซีครับ122ช่องทรู วงในครับตี จับบิดเทไปเลยครับ คนไทยเทญี่ปุ่นไปเลยครับ
เอาละครับไคโตะ เร่งเกมครับดูครับพยายามเร่งเกมครับจับในได้ เลื้อยไปเลยแต่ว่าจังหวะนี้ครับลงไปอยู่ข้างล่างอีกแล้วครับไคโตะ ว่าชัดชัยวันนี้นี่ต้องชมครับว่ามานิ่งเหลือเกินครับ เอาครับปามรัดฟัดกันครับในล้วนๆเด้งไปเข้าไปครับไคโตะ ดูครับสู้กันได้สมศักดิ์ศรีครับคู่เอกศึกเพชรยินดีครับเอาครับชัดชัยครับทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเปิดเกมเดินแรกครับยกนี้ครับหมัดกับศอกคือคำตอบสุดท้ายแต่ว่าจะได้เขียนคำตอบลงบนกระดาษข้อสอบหรือเปล่าครับต้องดูครับคำตอบอยู่ที่ไคโตะครับคุณบอล
ครับ โอ้โหวันนี้ครับ นี่ขนาด บินมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวครับเก็บตัวอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์ครับของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ โอ้เรียกว่าสภาพร่างกายนี่เปรี้ยเปรี้ยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มาถือว่าอยู่ค่ายเบอร์ต้นๆโอ้ยไคโตะ แต่ว่าชัดชัยครับตอนนี้ซ้ายซ้ายอุบลซ้ายอุบลซ้ายอุบลแต่ยังหาเป้าไม่เจอ
ตอนนี้เก่งหมัดเก่งศอกครับบวกแล้วครับบวกไปเลยครับ คนที่เชียร์น้ำเงินบอกบวกไปเลยครับวัดดวงไปเลยครับหมัดกับศอกเท่านั้นครับ
ไคโตะนี่ไปกันเชียงอยู่ห่างๆแล้วครับ เสี่ยโบ๊ทนี่ถึงกับเอ่ยปากชมครับนั่งชมอยู่ข้างเวทีบอกว่าไคโตะไฟนี้นี่มาแข็งแกร่งเหลือเกินครับโดนเท่าไหร่ก็ไม่ยุบครับแม่นั่งยิ้มมีความสุขแล้วครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับนักมวยในสังกัดชกกันดีแบบนี้ครับชัดชัยยังไม่หยุดครับหมัดมาเรื่อยๆต่อยแบบรัวๆหวังจะพลิกเกมให้ได้แล้วครับแบบนี้
มารยาทที่ดีครับ ทั้งคู่นะครับทั้งไคโตะแล้วก็ชัดชัย อาจารย์ชุมพลหันไปชูมือให้ไฟแดงครับไคโตะววันชัยวันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับเอาชนะคะแนนชัดชัยดาบลันสารคามแบบดูเดือดเลยครับ